เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เอาได้ยังไงงานนี้บอกได้เลยนะกองหน้าของทีมชาติไทยรุ่งอย่างแน่นอนอดีตโค้ชเยาวชนบาร์เซโลนาชอบสไตล์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะโดยศุภณัฏฐ์เหมือนตารุ่งแน่นะฮะเมื่อทางออสการ์กราเซียส่งผลดีอนาคตของศุภณัฏฐ์เมื่อสโมสร โอ เอช วรวนทีมชั้นนำของศึกจูเบแรโปรลีกลีกสุดทางเบลเยียมประกาศแต่งตั้งออสการ์กราเซียเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของชุดใหญ่อย่างเป็นทางการซึ่งซักบาดอบาเรโลกราเซียอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเปิดเผยออสการ์กราเซียหัวหน้าโค้ชคนใหม่กับ โอ เอช วรวนชุดใหญ่คือคนกุนซือคนที่มีความสามารถจริงเต็มไปด้วยประสบการณ์ในการปั้นผู้เล่นเยาวชนซึ่งทางออสการ์กราเซียผ่านการคุมทีมสโมสรบาร์เซโลนาชุดเยาวชนมาแล้วทางนี้ซับบาดอได้ระบุอีกนะว่า โค้ชออสการ์เองจะชอบนักเตะสไตล์แบงค์ศุภณัฏฐ์เชื่อว่าแข้งไทยจะมีโอกาสได้แจ้งเกิดกับทีมในยุคของโค้ชออสการ์กราเซียอย่างแน่นอนนะสำหรับทางโปรแกรมนัดต่อไปของออสการ์กราเซียเนี่ยจะประเดิมการคุมทีม โอ เอช รวนชุดใหญ่เป็นครั้งแรกบุกไปเยือนถิ่นเก่งในการแข่งขันจูเปอร์โปรลีกลีกสุดทางเบลเยียมในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงด่วนเลยนะประเด็นร้อนโค้ชธงเปิดใจผ่านสื่อที่ญี่ปุ่นสุดงงธีรศิลป์มีชื่อกับทีมชาติไทยได้ยังไงกันโดยงานนี้ทางกลายเป็นประเด็นร้อนทันทีนะฮะเมื่อทางมุ้ยนะผม ทางมีชื่อได้ยังไงเมื่อทางโค้ชธงธงชัยสุโกกีกุนซือของ บี จี ปทุมให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวระหว่างคุมทัพกระต่ายแก้วไปทำศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกที่ญี่ปุ่นนะว่ารู้สึกงงกับการเรียกตัวทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะพบกับทางทีมชาติจีน โดยว่ามีชื่อของทางธีรศิลป์แดงดากองหน้าตัวเก่าได้อย่างไรในเมื่อมุ้ยตั้งแต่เจ็บไปเนี่ยยังไม่เคยลงซ้อมกับทีมเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วจะหายทันลงซ้อมในการเล่นบอลโลกสองแมตช์แรกได้จริงหรือไม่ซึ่งตรงนี้ตนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงทั้งนี้หากว่าธีรศิลป์แดงดาไม่พร้อมในเกมที่พบกับจีนจริงๆจะส่งผลให้ทีมชาติไทยมีกองหน้าอาชีพคือสุภชัยใจเด็ดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ไทยสะเทือนญี่ปุ่นบุ๋มบิ๋มชัชชุออนฟอร์มสุดโหด ตบพาทีมอัดคู่แข่งยับคว้าชัยสามนัดติดสกอร์บอกได้เลยว่าพุ่งสูงสุดเลยนะโดยบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรียอดดาวสตาร์หัวเสาจากประเทศไทยนะฮะโชว์ฟอร์มโหดอย่างต่อเนื่องพาทีมทุกคู่แข่งเก็บชัยชนะไปสามนัดรวดบนเวทีญี่ปุ่นขึ้น top score พุ่ง ยี่สิบ แต้มโดยการแข่งขันวีลีกวอลเลย์บอลลีกบยาญี่ปุ่นนะฮะดิวิชั่นสองฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม บุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีดาวตบทีมชาติไทยนำทีมญี่ปุ่นลงสนามนัดที่สามของฤดูกาลพบกับทางฟอเรสริชคุมาโมโตะสองนัดแรกบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีสตาร์สาวทีมชาติไทยทิ้งอ่าทั้งพังอ่าผงาดคว้า วี โอ เอ็ม ทั้งขึ้นสกอร์บอร์ดนะฮะสองเกมติดส่วนเกมนี้ผลปรากฏว่าบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีสตาร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดโหดกันอีกครั้งช่วยทีมงานทั้งตบทั้งบล็อกพาทีมไล่อัดเอาชนะฟอเรสริฟคุมาโมโตะไปถึง สามต่อศูนย์ เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง โดยเกมนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีนะฮะหัวเสาทีมชาติไทยทำสกอร์ได้สูงถึง ยี่สิบ คะแนนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีสตาร์สาวทีมชาติไทยช่วยต้นสังกัดญี่ปุ่น วิกโตริโนฮิเมจิพบกับทาง จี เอส เอส โตเกียวซิมบีมวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงไม่ถอนเลยนะเควินคอนเฟิร์มช่วยทีมชาติไทยลุยคัดบอลโลกในครั้งนี้ โดยงานนี้มาแล้วนะฮะเมื่อเควินยืนยันว่าจะช่วยช้างศึกลุยคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก อย่างเต็มที่เพราะว่าสภาพร่างกายนั้นพร้อมแล้วเปิดใจขอโทษก่อนหน้านี้ที่ถอนตัวบ่อยครั้ง โดยงานนี้เควินดีรมลำแบ็กซ้ายการท่าเรือ เอฟ ซี ยืนยันพร้อมช่วยทีมชาติไทยอย่างเต็มที่ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ป ซี สอง เกมแรกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนื่องจากสภาพร่างกายฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเอ่ยปากขอโทษแฟนบอลที่ก่อนหน้านี้มักถอนตัวจากทางทัพช้างศึกบ่อยครั้งโดยแบ็กซ้ายในวัย ยี่สิบหก ปีติดทีมชาติไทยนะฮะครั้งแรกเนี่ยในยุคของมิรวานรายวัฒน์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และล่าหลังจากนั้นเควินเดรมลัมมักจะถอนตัวจากทางทีมชาติไทยอยู่บ่อยครั้งโดยให้เหตุผลว่าสภาพร่างกายนั้นไม่ฟิตและไม่ได้มีอาการบาดเจ็บ อะไรรบกวนเลยนั่นทำให้เขากลายเป็นเป้าโจมตีนะฮะของแฟนบอลไทยที่ตั้งข้อสงสัยว่าไม่เต็มใจจะลงเล่นในนามทีมชาติใช่หรือไม่อย่างไรก็ตามในศึกวอลเลย์บอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม เควินดีลมลามเองนั้นก็กลับมามีสภาพร่างกายที่ดีและมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมกับการท่าเรือ เอฟ ซี จนได้รับโอกาสจากทางมาโน่โปรกิ้งเรียกตัวเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก นักเตะชุดเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกปี สองพั ยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม สี่ สองเกมแรกเปิดบ้านพบจีน และก็เยือนสิงคโปร์ในครั้งนี้นั่นเองนะผมแค่อยากจะอธิบายเหตุผล ผมหวังว่าทุกคนจะรู้ว่าผมไปผ่าตัดข้อเท้ามา ตอนที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยมันดูเหมือนว่าผมฟิตแล้ว แต่ตามจริงแล้วเนี่ยผมเองต้องดูแลข้อเท้าของผมให้ดีอย่างหนัก เควินได้กล่าวกับทางรายการนะฮะ โดยตอนผมหายเจ็บกลับมาเนี่ย ผมนั้นมีความรู้สึกว่าผมยังฟิตไม่พอที่จะเล่นให้กับทางทีมชาติ แต่ตอนนี้ผมพร้อมแล้วที่จะกลับมาเล่นกับทางทีมชาติไทย และผมรับประกันเลยว่าจะทุ่มเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ ผมมีปัญหาที่เท้าต้องรับผิดชอบในการผ่าตัดในครั้งนี้ ตอนนั้นผมคิดว่าผมไม่พร้อมและไม่ฟิตพอ แต่ตอนนี้ผมว่าร่างกายผมพร้อมแล้วสำหรับการที่จะเล่นกับทางทีมชาติไทย ผมว่าทุกคนจะเชียร์ผมในฐานะทีมชาติไทย ผมขอโทษที่ไม่ได้เล่นให้กับทางทีมชาติไทยก่อนหน้านี้ ผมหวังว่าทุกคนนั้นจะไม่โกรธผมและก็เข้าใจเหตุผลของผมด้วย แบ็กซ้ายการท่าเรือ เอฟ ซี คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ โดยงานนี้นะผมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะฮะ โซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบสองกลุ่ม สี่ matchday ที่หนึ่ง และก็สอง ของทีมชาติไทยมีดังต่อไปนี้ ไทยพบกับทางจีนในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน สิงคโปร์พบกับทางทีมชาติไทย วันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ ทั้งสองนัดถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง ในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กไปเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มาโน่เชื่อเสียงเชียร์แฟนบอลไทยทีมช่วยทีมชาติไทย ประเดิมคว้าชัยคัดบอลโลกนะ โดยงานนี้ทางด้านมาโน่โปรกิ้งนะฮะกุนซือทีมชาติไทยได้เชื่อได้เลยว่า หลังจากที่แฟนบอลจะช่วยให้ทีมชาติไทยเริ่มต้นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก โซนเอเชียรอบคัดเลือกด้วยชัยชนะ หลังจากที่ทีมชาติไทยประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ผู้เล่นโดยจะเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อม ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ เพื่อจะเตรียมความพร้อม สำหรับ สอง เกมแรกที่จะพบกับทางจีน และก็สิงคโปร์ โดยเฮดโค้ชชาวบราซิลเยอรมันได้เปิดเผย บอกว่าที่ผ่านมานั้นเราพยายามวางแผนเพื่อเตรียมทีมให้พร้อมที่สุด และเราเองก็ได้เลือกนักเตะที่พร้อมที่สุด และก็ดีที่สุด ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจาก จากก่อนหน้านี้ แต่ผมเชื่อมั่นในขุมกำลังของสองทีมชุดนี้ ว่าเป็นทีมชุดดีที่สุดนะฮะ และเชื่อว่าถ้าหากว่าเรามีสมาธิและทำออกมาได้ดี เราก็สามารถเอาชนะจีนในเกมแรกได้ มาโน่คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับนิโคลัส มิเกลสันโชคร้ายที่เขายังมีอาการบาดเจ็บรบกวน เลยยังไม่มีชื่อทีมชุดนี้ แต่เราเองนั้นก็ยังหวังว่าเขาจะหายเจ็บทัน และก็พร้อมสำหรับเกมโปรแกรมทีมชาติในนัดต่อไปในครั้งนี้นะ เราเองมีเวลาเตรียมทีมประมาณหนึ่งสัปดาห์ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วแต่ก็จะมีนักเตะบางรายอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาสุภโชคสารชาติและก็ศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่จะตามมาสมทบในภายหลังเพราะยังมีโปรแกรมสุดสัปดาห์กับสโมสรนอกจากนี้สำหรับคนที่ไปเล่น A เอ เอฟ ซี Champions League ก็อาจจะได้พักเพิ่มเล็กน้อยและคาดกันว่าจะได้นักเตะครบทุกคนในช่วง สามถึงห้า วันก่อนเกมนัดแรกก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ผ่านมาตัวผมและก็ทีมงานสตาฟโค้ชได้วิเคราะห์ทีมชาติจีนมาเป็นอย่างดีพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งและหลายคนต่างก็ทำผลงานได้ดีในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเนี่ยนะแต่เราก็มั่นใจนะว่าหากเราเล่นกันได้ตามแบบแผนและบวกกับแฟนบอลที่จะมาให้กำลังใจเต็มสนามผมเชื่อได้เลยว่าเราทำได้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็น เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ